สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารังสรรค์เมนูนั่นก็คือผัดฉ่าหมูป่านั่นเองนะคะ ซึ่งนี่เราไปเอาหมูป่ามาค่ะ หมูป่าของแท้นะคะนี่ หมูป่าแล้วก็ เนื้อ อยากจะบอกว่า เนื้อหมูป่าเน้นๆแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ เราจะมาทำผัดฉ่านั่นเองนะคะ ซึ่งน้องก็ไม่เคยทำผัดฉ่าหมูป่านะคะแต่วันนี้เราก็จะมาทำค่ะ แต่ว่าอันดับแรกนะคะ เราก็จะไปเผา ขนมาออกก่อนเนาะฟ้า เผาขนมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ เอาขนมาออกก่อนค่ะ ถ้าไม่เอาออกก็ มันก็ไม่น่ากิน <laughs> ใครจะกิน <laughs> ให้ฟ้ากินสดๆได้ไหม กินไหม แล้วใส่หัวอย่างนั้นใครจะรู้ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนฟ้าของเรานะคะ ก็ฟ้านะคะ ก็เอาหมูป่ามาให้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ จะไปเผาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวให้ฟ้าเผานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น ชิ้นหมูป่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำเมนูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทักทายเพื่อนฟ้าของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้า ไม่สนใจแล้ว เผาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ
แล้วลูกมอนติวเหรอ
นี่มือเหล็กค่ะ จับหมูด้วย <laughs> ด้วยมีไฟ
Fry.
<laughs> เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ร้อนร้อนร้อน
那怎么哭我？
เสร็จละ เอ้า กว่าละพี่ละ หอมมากเลยอะ นี่นะคะทุกคน สังเกตได้นะคะว่ามันคือหมูป่าหรือไม่หมูป่านะคะ ดูจากเส้นของ ขนมันค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรอยค่ะ 3 เส้นนะคะ อันนี้เขาบอกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันเป็นหมูป่านะคะ
那么啥子？
มี3เส้นค่ะ ถ้าเป็นหมูบ้านนี่มีกี่เส้นอะ ไม่เคยสังเกตนะคะ <laughs> ยิ้มหน่อยสิฟ้า หามายิ้มหน่อย <laughs> เสร็จหรือยัง โอ้ย ไม่มีที่คีบ นี่ น้ำหมูป่าค่ะอันนี้ เพิ่งได้สดๆร้อนๆจากในตลาดมาค่ะ <laughs> ว้าว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเผา ขนมันออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำการซอยชิ้นค่ะ ค่ะทุกคน หลังจากเผาเสร็จนะคะ ถ้ามันแบบมันงุ้มอย่างนี้นะคะ แสดงว่ามันได้แล้วค่ะ ให้มันสีมันเหลืองๆทองๆอย่างนี้นะคะ ดูไปดูมา มันเหมือนอันนั้นอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปะ อะไรอะพลาสติกอะ <laughs> ยางรถยนต์อะ ค่ะทุกคนตอนแรกหนูว่าหนูจะซอยเองนะคะ ตอนนี้ก็ ฟ้าก็อาสาซอยเนื้อให้ค่ะ นี่ มันยังมีขนติดอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาหมูไปล้าง เอาออกก็ได้ <laughs> นี่ ช่ำๆลองฟ้าลองกินดิบดูสิ กินจั่ว <laughs> ไม่กล้ากินนะคะ วันนี้ฟ้าแต่งตัวสวยมาก ขาวอาราม เสื้อสีเขียวนะคะ เหมาะกับธรรมชาติแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือ ถ้าคือมันอยู่นี่อย่าดูถูกนะคะ เหมือนจะเก่านะคะ แต่ก็ยังไม่พังค่ะ <laughs> บรรยากาศรอบๆ นี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ หอมมากเลยหอม เนี่ยค่ะหนังหมูนะคะ ต่อด้วยซอยหนังหมูค่ะ ว้าว <laughs> หนังหมูป่านี่มันจะแข็งๆหน่อยนะคะ ซอยแบบนี้นี่คิดถึงหนังวัวจีเลย จีหนังวัวนะคะ เดี๋ยวมีนี่คมมากเลย ระวังนิ้วนะ เอาแค่หนังนะ
เนื้อไม่พอ
<laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะแล้วนะคะเราก็จะมาทำการ ผัด ฉ่านะคะนี่ก็จะเป็นพริกที่เราตำไว้นะคะก็จะเป็นพริกกระเทียมค่ะ นี่พริกสดกับพริกแห้งนะคะไม่เผ็ดก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะคะ ว้าวหอมมาก ผัดเผ็ดหมูป่า ก็จะใส่นี่ลงไป หมูป่าลงไปนะคะ เว้ย จะได้กินไหม ตอนนี้เราก็จะรอให้หมูป่าของเราสุกก่อนนะคะ โอ้ย น้ำปลาอย่ามา ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยละ ก็ปรุงรสด้วย ชูรสค่ะ โอ้ ลงเยอะมากเลย <laughs> จะได้กินไหมวันนี้ โอ้ยเริ่มสุกแล้ว ผัดฉ่าของเราวันนี้เราก็จะใส่ กระชายลงไปนะคะ ก็พริกหยวก ใบมะกรูด คนผัด เผ็ดละผัดฉ่าหมูป่าของเรานะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ ใบกะเพราลงไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะทุกคนผัดเผ็ดไม่ใช่ผัดเผ็ดค่ะผัดฉ่าค่ะเดี๋ยวให้ลุงหมอนชิมนะคะ กับแก้ม
อร่อยอร่อย
ตาสับตาเรื่องจูรอดีนะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เผ็ดจนลิ้นสีดวแตกไหม
เผ็ดสุดยอดเลย
<laughs> นี่นะคะนอกจากจะทำผัดเผ็ดหมูป่านะคะลุงหมองก็จะมาทำอะไรคะ มีแต่เมนูกับแกล้มนะคะ
ทอดไข่เนื้อส้มนะครับ
ทอดไข่เนื้อส้มนะคะเดี๋ยวเรามาดูผู้ชายทำอาหารค่ะ นี่ง่ายๆรวดเร็วทันใจ นี่ก็จะเป็น แหนมนะคะแหนมส้มนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ไม่ใช่ยังไม่ใส่ ซอยพริกลงไปค่ะ ตอนนี้ก็คือจะบอกว่าไฟดับนะคะ ก็เลยจะมืดๆหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นผัดเผ็ดหมูป่าของเราหรือว่าผัดฉ่านั่นเองค่ะยุงจะมากินละ ตอกไข่แล้วค่ะ ง่ายๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะตับเลือดจ้ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ใช้สถานที่ค่ะนี่ก็จะเป็นบ้านของลุงหมอนนั่นเองนะคะบ้านก็จะเป็นแบบทรงเมื่อก่อนสวยๆนะคะข้างในก็จะหุงข้าวค่ะ ด้วยเตาแก๊สนะคะแต่เมื่อกี้หุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะแต่ไฟดับก่อนนะคะ อุ้ยใส่เต้าหู้ด้วย
เต้าหู้ด้วย
ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาดูผู้ชายทำอาหารนะคะนี่ก็จะเป็นแหนมผัดใส่ไข่ใส่ถั่วพูนะคะ สูตรนี้ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ เคยเห็นลุงหมอนทำนี่แหละ แต่น่ากินนะคะ วิละไก
เลือดแบนได้ครับ
ลุงหมอนบอกว่าทำเมนูนี้นะคะกินข้าวหมดเป็นฐานค่ะ <laughs> ฐานหนึ่งกินกี่เดือนนะ
สองถัง
สองฐานกิน1 เดือนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ น่ากินน่ากิน ตอนนี้ก็รอให้ ไข่สุกนะคะหรือว่า เต้าหู้อะไรต่างๆสุกก่อนนะคะ